สิบ ประเทศน่าเที่ยว คนไทยบินได้เลย ไม่ต้องง้อวีซ่า จากการจัดอันดับพาสปอร์ตทรงอิทธิพลของโลกประจำปี สองพันยี่สิบสี่ พาสปอร์ตประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ หกสิบสาม ขยับขึ้นมา หนึ่ง ตำแหน่งจากปีที่แล้ว สามารถใช้เดินทางได้ แปดสิบสอง จุดหมายปลายทางโดยไม่ต้องขอวีซ่า รวมถึงสิทธิ์ในการขอวีซ่า on arrival หรือก็คือการถือเพียงแค่พาสปอร์ตอย่างเดียวก็สามารถไปขอได้ที่จุดตรวจปลายทางของประเทศนั้นๆ เช่น เนปาล จอร์แดน โบลิเวีย ติมอร์เลสเต และอิหร่าน เป็นต้น โดยการขอวีซ่าซึ่งเป็นใบอนุญาตเข้าประเทศ จะมีหลักเกณฑ์พิจารณาที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับประเทศนั้นๆ ที่ต้องการที่จะไปเที่ยว โดยการขอวีซ่านั้นเป็นใบขออนุญาตเข้าประเทศจะมีหลักการพิจารณาที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับประเทศนั้นๆ และยังมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง ทำให้คนไทยเลือกที่จะไปเที่ยวในประเทศที่ไม่ต้องขอวีซ่า มีแค่ตั๋วเครื่องบินกับพาสปอร์ตไทยเพียงเล่มเดียวก็สามารถเก็บกระเป๋าบินไปเที่ยวได้เลย ซึ่งจาก list สามสิบห้า ประเทศที่ฟรีวีซ่าให้กับคนไทย รายการ Top Rank ของเรามีให้เคาะมาแล้ว สิบ ประเทศน่าเที่ยวให้ไปตามรอยกัน จะมีที่ไหนบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ รับประกันว่าถูกใจคนชอบเที่ยวแน่นอน ประเทศที่หนึ่ง เวียดนาม ขึ้นชื่อเรื่องธรรมชาติและวัฒนธรรม ที่สำคัญค่าใช้จ่ายไม่สูงอยู่ใกล้ประเทศ ใช้เวลาบินเพียงแค่ สอง ชั่วโมงก็ถึงแล้ว มีเวลาว่างไม่กี่วันก็สามารถจัดทริปสั้นๆได้ มีสถานที่ท่องเที่ยวให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่เที่ยวชมความงามของสถาปัตยกรรมเก่าแก่ สไตล์ยุโรปที่นครโฮจิมินห์ อดีตเมืองหลวงอันรุ่งเรือง เดินชมเมืองเก่าที่เวและฮอยอัน ตะลุยทะเลทรายสองสีที่มุยเน่ ไปจนถึงพิชิตยอดเขาสูงท่ามกลางทะเลหมอกที่ซาปา โดยคนไทยสามารถอยู่เที่ยวเวียดนามได้นานถึง สามสิบ วัน ประเทศที่สอง บรูไน ยังอยู่ในอาเซียนของเราติดอันดับประเทศที่รวยที่สุดในโลก แต่หลายๆคนยังอาจไม่ค่อยทราบว่าที่นี่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจ ทั้งธรรมชาติที่งดงามและสถาปัตยกรรมอันตระการตามากมาย ไม่ว่าจะเป็นมัสยิดทองคำที่มีชื่อเต็มว่ามัสยิดจาเมฮัสซานินโบเกีย ตั้งอยู่ใจกลางเมืองหลวง มีจุดเด่นอยู่ตรงโดมทองคำขนาดใหญ่ และอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ห้ามพลาดคือหมู่บ้านกลางน้ำ กัมปงอาเย หมู่บ้านกลางน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในอดีตราวศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ที่นี่เคยเป็นนครหลวงของจักรวรรดิบรูไน และถูกเรียกขานว่าเวนิสแห่งตะวันออก ฟังแล้วน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ ใครสนใจอยากไปเที่ยวบรูไนก็สามารถอยู่เที่ยวได้นาน สิบสี่ วันกันเลยครับ ประเทศที่สาม จีน กำลังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวไทยสุดๆ โดยเฉพาะคนไทยที่ต้องการ backpack ไปเที่ยวเองไม่ผ่านทัวร์ หลังจีนเพิ่งจะเปิดฟรีวีซ่าให้กับคนไทยเมื่อ หนึ่ง มีนา สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยสามารถอยู่เที่ยวได้นานถึง สามสิบ วัน ด้วยขนาดประเทศที่กว้างใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลก ทำให้มีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจมากมาย ซึ่งก็มีความแตกต่างกันทั้งทางด้านธรรมชาติ วัฒนธรรม โดยเมืองที่นักท่องเที่ยวให้ความนิยมได้แก่กรุงปักกิ่ง ที่ตั้งของพระราชวังต้องห้ามอันยิ่งใหญ่ มหานครเซี่ยงไฮ้ ศูนย์กลางความเจริญที่ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมจีนและตะวันตกได้อย่างลงตัว หรือจะเป็นเฉิงตูที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมหานครสีเขียว ไฮไลท์สำคัญคือการไปเที่ยวชมศูนย์อนุรักษ์แพนด้ายักษ์อันเลื่องชื่อ แค่ฟัง list ก็ชักจะอยากเก็บกระเป๋าไปเที่ยวกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เมืองที่สี่ ไต้หวัน ถึงแม้จะไม่ใช่ประเทศ แต่ก็เป็นเขตปกครองพิเศษที่ถือว่าได้รับความนิยมจากคนไทยไม่น้อยเลยทีเดียว ด้วยค่าใช้จ่ายที่ไม่สูงนัก ค่าเงินใกล้เคียงกับประเทศไทย ใช้เวลาเดินทางราวๆ สี่ ชั่วโมง สามารถเที่ยวได้ด้วยตัวเอง เพราะการเดินทางสะดวกมีทั้งธรรมชาติและสถานที่สวยงามมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอนุสรณ์สถานเจียงไคเชกที่ตั้งตระหง่านกลางกรุงไทเป ใครที่ไปเยือนต้องไม่พลาดที่จะแวะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก หมู่บ้านโบราณจิ๋วเฟินที่หลายคนคุ้นเคยกันดีเพราะเป็นฉากในการ์ตูนชื่อดังอย่าง Spirit Away หรือจะเป็นอุทยานเย่หลินที่มีทุ่งหินรูปทรงต่างๆ ซึ่งถูกรังสรรค์โดยธรรมชาติ เกิดจากการเคลื่อนที่ของเปลือกโลก การกัดเซาะของน้ำและลมมานานหลายล้านปี โดยคนไทยสามารถอยู่ที่ไต้หวันได้นานถึง สิบสี่ วัน ประเทศที่ห้า มาลดีฟที่เที่ยวในฝันของหลายๆคนที่อยากไปสัมผัสกับน้ำทะเลใสๆ ตัดกับชายหาดสีขาว ด้วยภูมิประเทศที่เป็นเกาะตั้งอยู่ตรงกลางมหาสมุทรอินเดียจึงโอบล้อมไปด้วยทะเล กิจกรรมยอดนิยมหนีไม่พ้นการดำน้ำดูความสวยงามของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล และแนวปะการังอันอุดมสมบูรณ์ ถ้าใครเป็นสายชิลก็เลือกที่จะนอนพักผ่อนอยู่ในรีสอร์ทกลางทะเลที่ถูกออกแบบมาอย่างสวยงาม ถ่ายรูปอัพลงโซเชียล ว่ายน้ำกินลมชมวิว แค่นี้ก็ได้ชาร์จพลังแบบเต็มๆ สำหรับคนไทยสามารถอยู่มาลดีฟได้สูงสุดถึง สามสิบ วัน ประเทศที่ หก จอร์เจีย ดินแดนสุดขอบทวีปเอเชีย ด้วยบรรยากาศราวกับอยู่ยุโรป แต่ค่าใช้จ่ายสบายกระเป๋า จึงกลายเป็นตัวเลือกที่คนไทยให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ ที่สำคัญสามารถอยู่เที่ยวได้นานถึง สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือ หนึ่ง ปีเต็มเลยทีเดียว ได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติงดงามของเทือกเขาคอเคซัสอันเลื่องชื่อ ทั้งแม่น้ำป่าเขา ทุ่งหญ้าเขียวชอุ่ม และอากาศที่บริสุทธิ์ ใครที่เป็นสายเที่ยวแนวธรรมชาติต้องไปเยือนให้ได้สักครั้งในชีวิตนะครับ ประเทศที่ เจ็ด ตุรกี ดินแดนสองทวีป จุดบรรจบของยุโรปและเอเชีย เต็มไปด้วยเรื่องราวอารยธรรมอันงดงาม สถาปัตยกรรมเก่าแก่ โดยเฉพาะใครที่เป็นทาสแมวต้องถูกใจกันสุดๆ เพราะประเทศนี้เป็นมิตรกับแมวมากๆ จะเห็นได้จากน้องแมวที่ปรากฏตัวอยู่ทั่วทั้งเมือง ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นมัสยิดสีน้ำเงิน สถาปัตยกรรมสไตล์เปอร์เซียที่ถูกประดับด้วยกระเบื้องสีฟ้าจำนวนกว่า สองหมื่น ชิ้น งดงามตระการตาจนกลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ต้องมาเยือนให้ได้ หรือกิจกรรมการขึ้นบอลลูนหลากสี ชมทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามที่เมืองคัปปาโดเชียก็น่าประทับใจไม่แพ้กัน โดยคนไทยสามารถอยู่เที่ยวตุรกีได้เป็นเวลา สามสิบ วัน ประเทศที่ แปด แอฟริกาใต้ ไปเปิดประสบการณ์อันน่าตื่นเต้นที่ทวีปแอฟริกา ดินแดนแห่งธรรมชาติและสัตว์ป่าที่เคยเห็นแต่ในสารคดี นอกจากนี้ยังมีที่เที่ยวน่าสนใจทั้งสถาปัตยกรรมที่สวยงามและเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ให้ได้เรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวอุทยานแห่งชาติคูเก้ แลนด์มาร์คอันดับหนึ่งครองใจนักท่องเที่ยวเพราะเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของทวีปแอฟริกา จึงเต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติและสัตว์ป่าหลากหลายสายพันธุ์ให้ได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด ชมฝูงนกเพนกวินแอฟริกันที่หาดโบเด ริมชายหาดทรายขาวตัดกับน้ำทะเลสีฟ้า ชมความงามของเมืองเคปทาวน์ด้วยภูมิประเทศที่โอบล้อมด้วยมหาสมุทรโดยมีเทือกเขาสูงเป็นฉากหลัง ทำให้เมืองนี้เคยถูกจัดอยู่ในลิสต์เมืองน่าเที่ยวที่สุดในโลกมาแล้ว ใครที่อยากจะไปสัมผัสประสบการณ์ที่น่าประทับใจแบบนี้ ก็สามารถจัดแผนเที่ยวได้จุใจยาวๆ สามสิบ วันประเทศที่ เก้า วานูอาตู เป็นประเทศที่ชื่ออาจจะไม่คุ้นหู แต่โดดเด่นเรื่องความงามของท้องทะเล และวิถีของผู้คนท้องถิ่นที่เป็นมิตร จนถูกยกให้เป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก โดยเป็นประเทศหมู่เกาะที่ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ ห่างจากออสเตรเลีย สองพัน กิโลเมตร และตั้งอยู่ในเขตวงแหวนแห่งไฟ แน่นอนว่ากิจกรรมยอดนิยมของนักท่องเที่ยว ได้แก่การดำน้ำชมความสวยงามของโลกใต้ท้องทะเลชมป่าผืนเขียวชอุ่มที่ฐานภูเขาไฟอันน่าตื่นเต้น เรียนรู้วัฒนธรรมที่น่าสนใจของชาวเมืองบนเกาะทั้งหมดนี้ คนไทยสามารถใช้เวลาท่องเที่ยวได้นานถึง สามสิบ วัน ประเทศที่ สิบ เอกวาดอร์ ประเทศในทวีปอเมริกาใต้ที่หลายคนมองข้ามไป แต่จริงๆมีความน่าสนใจควรไปสัมผัสไม่แพ้กัน เพราะเต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เรื่องราวประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่งดงาม อาทิเช่น หมู่เกาะกาลาปากอสอันโด่งดัง เต็มไปด้วยความหลากหลายทางธรรมชาติ และได้เจอสัตว์หายากมากมาย เที่ยวเมืองกีโตเมืองหลวงที่สวยงามทั้งทัศนียภาพที่ถูกโอบล้อมด้วยเทือกเขาแอนดีส และสถาปัตยกรรมสไตล์โคโลเนียล พร้อมสูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มปอด เที่ยวเมืองคูเอนกา เมืองที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมเก่าแก่สไตล์สเปนิชที่ถูกสร้างมาตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคม ทำให้ทั้งเมืองเต็มไปด้วยความงดงามของศิลปะอันน่าหลงไหล ใครที่อยากไปตามรอย สามารถอยู่เที่ยวได้นานสูงสุดถึง เก้าสิบ วันกันเลยทีเดียว เป็นยังไงบ้างครับ กับลิสต์ สิบ ประเทศน่าเที่ยว ที่คนไทยสามารถบินไปได้เลยไม่ต้องขอวีซ่า ฟังแล้วอยากจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องเบนเยียม แล้วมาพบกับรายการ Top Rank ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ